เอาแล้วไง งานนี้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักกับกรณีที่นักร้องหนุ่มกัน นภัทรมีท่าทีเหวี่ยงใส่พิธีกรพีเคปิยวัฒน์กลางรายการคุยแซ่โชว์ภายหลังจากที่ถูกเชิญมาออกรายการเพื่อพูดคุยโปรโมทเกี่ยวกับการเปิดตัวเพลงใหม่แต่เจอพิธีกรยิงคำถามแรกว่ากำลังมีสาวคนใหม่อยู่หรือเปล่าก็เลยทำเอากัน นภัทรถึงกับอึ้งตอบกลับไปว่าอยู่ๆพี่ก็เปิดคำถามมีคนใหม่เหรอผมมาโปรโมทเพลงใหม่นะครับถามว่าเพลงใหม่สิซึ่งพีเคก็มีการย้ำคำถามกลับไปอีกว่าคนนี้เจอกันยังไงมีคนเดียวใช่ไหมล่ะกัน นภัทรก็ได้ตอบกลับไปอีกว่าคนไหนคนที่คุยเหรอวันนี้ผมไม่ได้มาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะครับก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมาตอบคำถามอะไรพวกนี้นะเพราะว่าคนนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะครับผมอยากจะเก็บเอาไว้อีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่าทำไมต้องบอกทุกเรื่องเอ๊ะต่อมาชาวเน็ตก็ได้มีการขุดคุยคลิปที่มารีเบนเนอร์อดีตคนรักเก่าของกัน นภัทรหลีกเลี่ยงการตอบคำถามเรื่องของหัวใจกับมดดำคชาภากลางรายการแฉมาเทียบให้ดูกันแบบชัดๆซึ่งก็แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยทีเดียวมดดำถามว่าหนูโอเคไหมลูกมารีก็ตอบว่าหนูสบายดีค่ะมดดำมีแฟนใหม่แล้วหรือยังมารีอุ้ยถามอะไรอย่างนี้คะยังโปรโมทละครไม่เสร็จเลยค่ะตอนนี้ก็มีบ้างพร้อมกับทำหน้าเขินเขินทางนี้ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนเสียงต่างพูดกันแบบไปต่างๆนานาว่านี่ตัวอย่างของเรื่องไม่ตอบพิธีกรแบบดีๆน่ารักน่ารักไม่เวียงดีใจที่มารีรอดแต้มบุญสูงมากๆนะคะเนี่ยน้องไม่เห็นเวียงเลยคนฉลาดเขาตอบเป็นอยู่เป็นดูดีมากค่ะ